ตัวน้อยนี่เก็บดี
อืมไม่มีอะไรใส่เลยนะ
เออ เอา
ตายเลยเอาเลยหมดแล้ว โอ้ยหก
ใช่ใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่เหรอ
เหลือครึ่งอ่ะ เออครึ่งละ
ว่าน้ำแห้ง
เออ
โอ้แล้วทำไง
รวมแล้ว
มันก็ไม่ได้แต้มเลยดิ
นะ
เออ
ลูกหลานเอาน้ำมาถวายพระเจ้าด้วยนะครับ แล้วก็
ว่าเขาอยู่ มาตามจ้างเราขโมยไป
ถ้าน้ำไม่มีแต่แต่
น้ำดื่ม ให้กับญาติพี่น้องที่ เดินทางมาร่วมฌาปนกิจ ของ ผู้ใหญ่ตั้งจันทศรี ช่วยเสิร์ฟน้ำนิดนึง วันนี้อากาศร้อนนะครับ
จบเลย
ฉันบอกอยู่โอ้ย ลืมผ้าลง ว่างว่าลง
ป้าป้าโลโตห้วย
ผ้าลงอะไรอะ แปดเก้า
แปดแปดเก้าแปดเก้า
แปดเก้า นี่แหละออกคัก ลืมด้วย
เอาไว้ให้เขาถูกหวยอีกรอบหนึ่งไม่เอามา ได้ค่ะไหมแก
เมื่อวานก็วานก็ออกอายุเขาเมื่อวานก็ออกอายุมันเชื้อเอือด
ป้าอยู่
เออนั่นแหละเดี๋ยวเวลาไอ้คนหลังถือไอ้คนหน้าขี่จะได้ปลิวไอ้คนหลัง
เก้าสองหกสาม
เนี่ยเดี๋ยวจะหันไปเก็บไอ้คนหลังอีกเอ๊ะมันอยู่ไหนวะ
คันนี้นะ จำไว้ เก้าสองหกสาม ว่าโลงเขาต้องทิ้งไว้กับตู้เย็นเนี่ย คงจะไม่ลืม นี่ไม่เคยมีประวัติเลยเนี่ย หวยออกแน่ๆ